กลับบ้านไปครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับเราต้องเจอกันอีกนานครับเพราะฉะนั้นเป็นเพื่อนกันไว้ครับดีกว่าเป็นศัตรูกันครับ อ่าแล้ววันนี้นี่ฝนตกลงมาเนี่ยโอ้โหสนามเปียกชื้นจริงๆครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นที่มี speed ต้นจัดๆหลายๆคนเนี่ย เจอพิษฝนตกแบบนี้นี่เสร็จมาหลายรายแล้วครับเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ เตือนด้วยความเป็นห่วงจากทางทีมงานเลยครับห่วงผู้เล่นทุกๆทีมครับไม่อยากให้มีอาการบาดเจ็บครับแล้วเกมในครึ่งเวลาแรกใกล้จะเริ่มครับเป็นทางด้านน้องแอนได้เขี่ยก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายอยู่ในชุดสีขาวชุดเก่งของพวกเขาครับ ปั่นโค้งสำหรับถ้าเกิดนับจากอันดับตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ก็ต้องบอกว่าน้องแอนเนี่ยแม้จะแข่งมากกว่าแต่ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่ครับในขณะนี้ครับ ก็ถือว่าเกมนี้สำคัญครับถ้าพวกเขาเก็บสามคะแนนไม่ได้เนี่ยในคู่ถัดไปเนี่ย Dark Horse จะลงสนามเจอกับ Invisible เนี่ยถือว่า โอ้โหลำบากแน่นอนครับสำหรับน้องแอนในบัลลังก์จ่าฝูงครับ อาจจะมีการสั่นคลอนเกิดขึ้นครับถ้าเกมนี้เก็บสามคะแนนไม่ได้ครับ เช่นเดียวกับทางด้าน ยู เอส ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็น ทางด้าน ยู เอส ก็อยู่ในกลุ่มหัวตารางเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำหรับ ยู เอส ก็สำคัญไม่แพ้กับน้องแอนครับเกมนี้ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับไม่หนึ่งก็สามคะแนนครับ
กระเป๋าพี่เบิร์ดป่ะพี่ กระเป๋าสตั๊ดอะ
กระเป๋าสตั๊ดฮะ
ไม่เอามาเหรอทำมา
คือลืมไว้อะครับ โอ้ถ้าลืมไว้ที่ที่เขามาบอกเนี่ยยังไม่มีเลยนะ สงสัยต้องถามสนาม
มาเกียร์กันอยู่
เอาเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แม็กนะแป๊บนึงครับ มากันยังครับ โอเคไม่เป็นไร จ่ายขนานเส้นมาสวยครับจะไปแต่หลบยังได้อยู่แซม รอเพื่อนเติมขึ้นมาข้างหน้าโอ้ดูจ่ายไม่ได้โบทวงแล้ววงอีกแม่จังหวะสุดท้ายเป็นลูกทุ่มครับ จับบอลแรงเกินไปเมื่อสักครู่ ขอสั้นๆเอาแล้วจังหวะนี้ดูจับบอลห่างตัวไปดึงบอลหลบสวยมากครับ ยู เอส เปลี่ยนออกมา อู้แล้วจังหวะนี้โอ้ทศดูว่าไปแย่งกลับมาน้องแอนครองบอลได้ทางด้านขวาครับ อู้เคาะลูกนี้ไม่ดีครับนะเพื่อนเล่นยากครับต้องแก้ไขเจ็ด ไปต่อให้แล้วไปจังหวะนี้ทศดึงกลับมาก็ยังแรงเกินไปจังหวะสองแซมยิงหักข้อปัดทิ้งแล้วช่วยกัน โอ้ดูครับก็ถือว่าสนามฝนตกนี่ ยัง control บอลได้ไม่ดีทั้งสองทีมครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับน้องแอน ล็อกสวยมากครับโอ้ให้ลูกนี้ไม่ดีดักกลับมาโอ้ ต้องช่วยกันครับแล้วจังหวะสุดท้ายบอลคุกคิกแล้วจังหวะนี้ผู้จับตูรับแล้วก็มาจังหวะนี้ถ้าเกิด เบากว่านี้สักหน่อยมีโอกาสเลยครับน้องแอนครับจังหวะเมื่อสักครู่ก็ต้องชมครับนัดวันนี้เป็นผู้รักษาประตูให้กับทางด้าน ยู เอส ครับ นี่การวางบอลยาวครับถือว่ามีผลเลยครับจังหวะจับจังหวะของบอลผิดพลาดเนี่ย อาจจะเสียประตูได้ครับ
พี่ทำอะไรรู้ป่ะพี่ก็วางว่าอยู่วางเก็บเยอะขนาดนี้เป็นห้างนะบิ๊กซี
อ๋อ หน้า
พี่ทำอะไร อย่างเยอะเหรอ
มาจังหวะสุดท้ายจ่ายแล้วไม่ผ่านครับ
พี่ของใครวะ พี่ของยานเอา
อ้าวแล้วทุ่มลูกนี้ไม่สุดแขนอีกครับ ยู เอส เนี่ยจังหวะทุ่มครับ
เอาสัญญาสามสิบปีอ่ะ
ทุ่มไม่สุดแขนครับ
และเจ๊กินเปล่าอ่ะไร่สามล้านอ่ะหกสิบห้าไร่อีกห้าล้านเราเปล่า
เปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวาทด ต้อง ขึ้นหน้ามาทางซ้ายครับแต่ว่าจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับ
พี่พาเหรอ
เปิดมาก็ยังไม่มีใครครับข้างหน้า
ยังยังงานผมอยู่เลย เดี๋ยวใกล้แล้ว stand พี่บอกพี่คือ standard แน่นอน เออ ใช่ไหมแต่พี่ว่ามีหนึ่งในนั้นแต่ก่อนมันเป็นท้องเลอร์
สี่
standard
ตัดเข้าในแล้วเปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาเจ็ด
พี่ว่าน่าน่า standard
เริ่มแรกก็จะมีตู้โรบินสันอย่างเดียว
พอสั้นๆบ่อย โอ้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แต่หลบสวยทดแล้วปุ๊บแล้วดูครับยังขึ้นหน้าไม่ได้จริงๆครับน้องแอนถ่ายซ้ายถ่ายขวาทีครับ เปิดลึกลูกนี้ชกทิ้งออกมาได้แถวสองยังเป็น ยู เอส ครับเก็บบอลได้ทางซ้ายครับ ฟู โอ้ดูจังหวะนี้นะดึงบอลหลบสวยครับ แล้วให้ทะลุช่องมาตรงกลางมีพื้นที่เยอะเลยครับ ให้ออกมาซ้ายสุด ยิงไกลโอ้โหลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับ โอ้โอกาส จังหวะแรกของ ยู เอส ครับมาเมื่อสักครู่ยิงจากนอกกรอบเขตโทษทางด้านซ้ายครับ ก็ยังคงปัดทิ้งออกมาได้ครับไปมุมทางซ้ายอีกทีครับ จังหวะนี้ครับ ของ ยู เอส โดนปลายมือครับพยายามจะเปิดยัดที่เสาแรกเลยครับเมื่อสักครู่ ฟู กลับมาตั้งกันใหม่ครับแถวสองของ ยู เอส ครับ ชีทเข้ามาในกรอบมานิดเดียวก็ไม่ถึง โอ้ถ้าแรงกว่านี้สักหน่อยนึงเนี่ยสองคนครับข้างหลังของตีครับ ยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มครับ ทุ่มยัดเข้ามาลูกนี้โหม่งคืนเพื่อนสวยแล้วยิงสวนมาไม่ตรงกรอบครับ ยู เอส ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะขยับภูเนี่ยเล่นสูงเลยครับสำหรับ ยู เอส ครับ ป้องตัดเข้าในเอาแล้วดูจังหวะนี้ยังกลับมาได้ครับน้องแอนบอย ภูยัดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ดีต่อภูอาแล้วจะสวนกลับชิปเมื่อบอลมันเดินทางช้าครับจังหวะแบบนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ ยู เอส ย้อนกลับมา ดีดลูกนี้สวยด้วยครับเอ็มย้อนกลับมาภู เบิร์นยังได้อยู่ว่าจังหวะสอง ให้แล้วโอ้โหคืนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ
มี อยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่ที่รถผมเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
นัด เอาแล้วจังหวะสุดท้ายครับไม่ได้ครับจังหวะนี้
สนามครับสนามครับ
เฉดโอ้แล้วตัวมีพื้นที่ไปทางขวา
ผมอยู่บนห้อง
แล้วเปิดยัดเสาแรกรับเข้าซองแล้วนัด
อ๋อไม่คิดเลย รถจอดไหนเนี่ย
เปิดลึกแล้วลูกนี้โอ้โหตรงกล่องครับแต่ว่าก็ยัง ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับหนูเซฟไปได้เมื่อสักครู่เล่นสั้นๆครับน้องแอน เคาะสั้นมา กลาง โอ้จะแหวกสองตรงกลางลูกนี้ให้เผื่อนิดนึง โอ้แล้วเปิดกลับมาได้ด้วยแถวสองเจ็ด อ่าจังหวะนี้ดูครับถึงบอลช้ากว่านิดนึง แล้วเป็น ยู เอส แย่งกลับมา L M โอ้โหนี่ดูว่าขึ้นมาทางซ้ายจับบอลไม่อยู่ครับจังหวะสุดท้าย ต้องดูดบอลลงมาแล้วก็ดูว่าพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆทางซ้าย จังหวะนี้ไม่ผ่านยังไปลูกทุ่มครับของน้องแอน เล่นเร็วเลยครับโอ้ยแล้วจังหวะนี้ โอ้โหดูครับเสาแรกครับ โอ้น้องแอน จังหวะนี้ดูครับเข้าไปเฉยเลยครับ โอ้จังหวะโยนเหมือนไม่มีอะไรครับป้องครับมาดูว่าเปิดยัดเสาแรกดันเข้าซะอย่างนั้นครับ นี่ครับมาพิษจากฝนตกแล้วบอลมันลื่นครับโอ้นัดปัดไม่อยู่จังหวะนี้เสร็จเลยครับ หนึ่งศูนย์แล้วครับมาสำหรับทางด้านน้องแอนครับขึ้นนำไปก่อนครับ ให้ออกมาทางขวาตอนนี้ก็เริ่มจะต้องเซตบอลกันแล้วอ้าวจังหวะนี้เร่งจังหวะตัวเองไปครับ ตุ้มยัดเข้ามาบอย ฝากออกมาทางขวาทด ไปต่อเองครับลูกนี้ดูครับมาหลบมาได้หนึ่งแล้วเปิดโอ้โหหักข้อแล้วไม่ดีครับ เล่นเร็วเลยครับ ก็ค่อยๆเซตครับสำหรับ ยู เอส ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะเบาลงแล้วครับ แต่ว่ายังไม่หยุดดีครับ ให้ไม่ผ่านแล้วโดนดักอ้าวแล้วจะสวนกลับบ้างครับน้องแอนแซม ข้างหน้ามีทางด้านบอยรออยู่ เปิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ยังเป็นนัดก็ปัดทิ้งออกมาได้ครับ ก็เริ่มมาจากทางด้านป้องอีกแล้วครับซ้ายก็ดูว่าวันนี้ประตูแรกของน้องแอนก็มาจากป้องครับ ไปต่อหลบมาได้หนึ่งฝากมาตั้งกันที่เฉดโอ้ขึ้นหน้าไปแล้วย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับติ เปิดลึกเกินไปครับแม่จังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับ ยู เอส ให้มาฟู ยิงไกลไม่ผ่านบล็อก แถวสองยังเป็น ยู เอส เก็บได้แล้วยิงอีกทีหนึ่ง ไม่ตรงกรอบก็ถือว่าการยิงจากแถวสองหรือว่ายิงจากระยะไกลเนี่ยผู้รักษาประตูก็โอกาสรับกระชอกเนี่ยมีสูงครับ เพราะว่าบอลเนี่ยรับติดมือค่อนข้างจะยากครับฝนตกแบบนี้ครับ ก็อาจจะเป็นไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งครับที่จะใช้ สู้กับคู่ต่อสู้ได้ครับถ้าเกิดว่าทำเกมลุกเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้ครับ พักอกลงปู โอ้โดนลุมจังหวะนี้ ย้อนกลับมาใหม่แล้วก็ โอ้ยังแก้ไขกันสวยครับ นัด เปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวาก็พยายามจะเล่นกันเต็มพื้นที่ครับตอนนี้สำหรับ ยู เอส ให้ไม่ดีจังหวะนี้ ดักกลับมาครับน้องแอนตรงกลางครับเจ โอ้แทงทะลุลูกนี้ลึกไปครับ ไอเดียดีแล้วจังหวะที่ให้มาครับเห็นเพื่อนว่างอยู่ครับทางด้านซ้าย ไปตั้งแต่จากปากประตูเท่านั้นครับบอลลึกออกหลังไปเองครับสำหรับน้องแอน เอาแล้วไปรอบอลจังหวะนี้ทดดูครับโฉบแล้วตัดหน้ามาได้ กลับมาตั้งกันใหม่เจดไป ตั้งกันที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟครับออกมาทางซ้ายครับป้อง ให้แล้วไปจังหวะนี้ก็ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับ กลับไปตั้งกันโอ้ที่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็มีส่วนร่วมกับทุกคนครับสำหรับน้องแอนครับการเซตบอลครับของพวกเขา ต้อง ไป เปลี่ยนสวยมากเกือบโดนโฉกเหมือนกันครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่ที่ทศแล้วชิปขึ้นหน้าเนี่ยความแม่นยำในการวางบอลยาวยังมีค่อนข้างจะน้อยครับแอล เก็บจะเอาแล้วไปลื่นอีกครับจังหวะนี้ <laughs> จังหวะสุดท้ายครับทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับก็เกี่ยวจังหวะแรกกับมันลื่นครับ ก็เลยเสียจังหวะไปเองครับสำหรับ ยู เอส ตอนนี้เปลี่ยนอีกคนครับสำหรับน้องแอนเนี่ย ถอดเอาทศออกครับแล้วส่งเอาเพชรลงไปครับ เอาทางด้านบอยไปเล่นวิงแบ็กด้านขวาเลยครับ ให้ลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้ายโดนเตะฉลับออกหลังไปครับเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาของ ยู เอส ครับ ก็เกมมันค่อนข้างจะเหนื่อยครับฝนตกๆแบบนี้ครับ หลายๆเกมเนี่ยจาก speed ที่มันเร็วๆครับก็อาจจะกลายเป็นช้าได้ครับเพราะว่า เนี่ยการ control บอลไม่ดีแล้วให้มาทางขวาหลุดแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โหนี่ super save ครับโอ้แซม ยิงโล่งๆครับว่าปากประตูไม่ได้ครับโอ้ประตูที่สอง โอ้แล้วผู้รักษาประตูเจ็บเลยครับอ่าดูเพื่อนก่อนครับ ยู เอส เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับในสนาม โอ้นัทเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจังหวะนี้จุกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูครับดูเพื่อนก่อนครับ
จุก โดนอาจโดนเข้าในท้องอ่ะ ส่งลงไป
อ่า น้ำหกหมด
น้ำหกหมด
น้ำหกหมด น้ำยังไม่ถึงเลยน้ำหกหมด
วิ่งไปสะดุดทำไงวะโอ้ โอ้ยเจ็บนิดเดียว
เฮ้ยไอ้นี่เป็นไรวะเนี่ย
ไม่ได้ถอดเป็นใส่
ยังยัง ยัง
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้แล้วไหวหรือเปล่าครับนัด โอ้โห ก็น่าจะจุกครับน่าจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บครับสำหรับผู้รักษาประตูของ ยู เอส ครับ อ่าน่าจะโดนเข้าไปเต็มท้องครับเมื่อสักครู่ ลุกไม่ขึ้นเลยนะ ก็ทุ่มคืนกลับมาให้ครับจังหวะนี้สำหรับน้องแอนเอาเกมมาเริ่มกันต่อครับสำหรับ ก็เหลือประมาณห้านาทีเศษๆแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก็ยังเป็นน้องแอนครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากช่วงต้นเกมเลยครับสำหรับป้อง ไปทิ้งขึ้นมาจังหวะสองเพชรเอาเกี่ยวบอลแรกไม่ดีแล้วให้ไม่ถึงเพื่อนอีกด่ากลับมา เกต จะให้ขนาดเส้นลูกนี้ยังไม่ได้ครับ จังหวะนี้พยายามจะไปทางแคบครับเกตก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับยังไปลูกทุ่มครับของ โอ้โหนี่เปิดลึกเกินไปครับลูกนี้ ยังได้เป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าบอลสุดท้ายเนี่ยไปฉลับผู้เล่นของ ยู เอส ออกหลังครับ ไปมุมทางด้านซ้ายครับน้องแอนยกไปเสาสองเจ็ดไม่ถึงครับ แล้วจังหวะนี้ไปกระแทกด้านหลังนิดหนึ่งครับ โอ้ตัวเนี่ยเล็กกว่าเยอะครับเมื่อสักครู่เอ็มแต่ว่าแหมจังหวะสปริงข้อเท้าครับทำได้ดีครับเมื่อสักครู่ ดึงบอลจะหลบทางแคบไม่ได้ยังไปลูกทุ่มของ ยู เอส ครับทุ่มยัดเข้ามาโอ้โหดูครับยังห่างเกินไป ต้อง เล่นสองคนสั้นๆครับดูครับเล่นกันทางแคบจังหวะนี้ โดนเบียดนิดนึงผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับมาเป็นบอลของน้องแอนครับเจดแทงทะลุช่องออกมาทางซ้ายแต่หลบจังหวะนี้แซมไปทางแคบ โอ้ดูจังหวะนี้โดนลุมสองยังคายบอลออกมาให้เพื่อนได้ป้องไปสุดเส้นแล้วหักโอ้โหเสาแรกลูกนี้ยังมงชิงได้ครับ ยู เอส ยังเป็นบอลบุกของน้องแอนครับทางด้านขวาครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับติ ไม่เร่งแล้วดูครับ ค่อยๆปล่อยบอลไหลครับ ก็ดูครับนี่ผู้ศัตรูเล่นกับเวลาครับ เอาแล้วดู จังหวะแบบนี้เกิดจาก ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยโอกาสเสียประตูมีเลยครับต้องระวังครับบอลลื่นๆแบบนี้ครับ โอ้เปิดลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับปู่ เล่นเร็วเลยครับน้องแอน บ้อง เปิดไม่ดีครับลูกนี้จะโดนสวนกลับ พอสั้นๆมาทางขวา ยู เอส ปู โอ้ดูครับทางแคบจังหวะนี้คายบอลสวยตรงกลางแล้วเบิ้ลมาขวาสุดมีพื้นที่ครับ ห้องเดี๋ยวเข้ามาอยากเป็นไอ้นี่ดาราจำเป็น จ่ายทะลุขึ้นมาทางขวาอ้าวแล้วเพชรจับบอลลูกนี้ไม่ดีเองครับบังอยู่กับ ยู เอส แล้วก็เข้าจากด้านหลังครับมาผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเราจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ เอาทดลงมาถอดไปออกไปครับตอนนี้สำหรับน้องแอนเวลาเหลือไม่มากแล้วประมาณสองนาทีเสร็จๆยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก็มีน่าจะ ทดเวลาบาดเจ็บน่าจะมีการทดอยู่แล้วเพราะว่าจังหวะที่นัดบาดเจ็บเนี่ยก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันครับ ขึ้นมาขวาบอยจังหวะนี้โยกแล้วยิงเอ้า โอ้โหไม่ปาดเข้าทางครับนัดโอ้โหลูกนี้แซมนี่ตั้งขารออยู่แล้วครับ โอ้มาเนี่ยคาดอยู่แล้วว่าผู้เสาตูปัดมาเข้าทางเมื่อไหร่เลยยกขารอเลยครับโอ้แล้วจังหวะนี้ไปปล่อยให้บอยเนี่ยเข้าเท้าขวาแล้วยิงจากทางด้านขวาครับโอ้นัด เซฟจังหวะแรกแต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับปัดมาเลยโอ้ทางปืนแซมพอดีครับ โอ้เป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับน้องแอนนำยูเอสเป็นสองแล้วตอนนี้ โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่ามีโชคช่วยด้วยนิดนึงครับ จังหวะปัดครับ มาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะปัดมาเข้าทางผู้เล่นของน้องแอนครับแต่ว่าจังหวะมันโอ้ต้องบอกว่ามันพอดีพอดีจริงๆครับ แหมเราจะอ้อมหลังลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับน้องแอนครับเป็นทางด้านบอยเมื่อสักครู่พยายามจะบังอยู่แล้วโดนเข้าจากด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกครับระยะก็ค่อนข้างจะไกลครับทางด้านขวาเหลี่ยมนี้เท้าขวามุมอาจจะน้อยครับ
ว่าไง มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้องดูครับ
ออกมาได้หรือออกมาไม่ได้
ยิงไกลมาแล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย
มันตกเท่านี้แล้วล่ะ มันไม่ตกมากกว่านี้ละมันตกอย่างเงี้ย ดีให้มันตกตั้งแต่บ่ายสามนะ เฮ้ยบัสอะ
กระโดดขึ้นมาเพชรโมงเช็ดมาที่เจครับน้องแอน ขยับแล้วไปต่อจังหวะนี้หลบมาได้หนึ่งคนแล้วปาดมาลูกนี้ไขว้ยิงไม่ผ่านอีกครับ โอ้แซงจังหวะนี้ต้องบอกว่าไขว้ไปตรงตัวเพื่อนพอดีครับ เอาแล้วเจดดักกลับมา
เนี่ย
ป้อง
อันนี้ชอบกิน
เปิดโอ้โหลึกครับลูกนี้
กินมะจ่างเนาะ โอ้โห
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับแล้ว
โอ้โห เอาเหรอเออ
ก็จะทดเวลาบาดเจ็บออกไปหนึ่งนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก เจดแทงต่อเอาแล้วจับลูกนี้ไม่ดีแต่ว่าโยกหลบแล้วยิงชนเสาครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับสำหรับน้องแอนแล้วแอลโอ้โหแหวกตรงกลางลูกนี้ปั๊มที่บอลครับ โอ้โหดูจังหวะนี้พยายามจะแหวกเนี่ยสามสี่คนครับเมื่อสักครู่แอลคนเดียวตัวนิดเดียวครับแม่ ถือว่า ก็ต้องเสี่ยงเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ขึ้นมาแค่คนเดียวเอาได้ทีหนึ่งโอ้แล้วจิ้มที่บอลเลยครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้ครับแซมครับเก็บบอลได้ข้างหน้าได้โยกเข้าขวา ไม่ได้เอาโยกเข้าซ้ายทีหนึ่งมีพื้นที่จับแล้วบอยยังไม่มีคืนเอาจังหวะคืนไม่ดีครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ เป็นน้องแอนเนี่ยนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ บอยย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับทดมองไกลแล้วปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนเดิมครับ ก็เป็นตั้งเตะจากปากประตูเวลาเหลือไม่มากแล้วตอนนี้สำหรับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เปิดไม่ผ่านแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลา